ชาติเข้ามายึดอำนาจไปแล้ว ก็คือการยกเลิกไม่ให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ที่ผู้บริหารเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถทำงานได้ ตั้งผู้บริหารของตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ต่างๆมากมาย และเราก็นึกว่าปัญหาเหล่านี้น่าจะหมดไปตั้งแต่เรามีการเลือกตั้งใหญ่นะครับ ในปี หกสอง แต่ทุกท่านสังเกตไหมครับ ตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นมาทุกอย่างเกิดความล่าช้าไปหมด จริงๆแล้วเราควรจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นภายในไม่เกินหก อ่า สามถึงหก เดือนหลังจากที่เราเลือกตั้งปี หกสอง ได้ แต่ก็มีการเลื่อนมาเรื่อยๆ และล่าช้าไม่ว่าจะเป็นการฟอร์มคณะรัฐมนตรีนะครับ การฟอร์มรัฐบาล แล้วก็เรื่องของงบประมาณที่ล่าช้า จากกรณีของการเสียบบัตรแทนกันก็ดี หรือกรณีต่างๆ ทางคณะกรรมาธิการของเราได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไล่มาเรื่อยๆนะครับ โดยคำตอบที่เราได้รับก็คือความไม่พร้อมในหลายด้าน ความไม่พร้อมที่ว่านี้ประกอบไปด้วยหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับ แล้วก็ความไม่พร้อมในเรื่องของการแบ่งเขต และความไม่พร้อมในด้านการแก้ไขกฎหมาย ทางคณะกรรมาธิการของเราจึงเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกกต.นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักกรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาหารือร่วมกัน ปรากฏว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กกต.มีความพร้อมในแง่ของทั้งกฎหมายนะครับ ระเบียบการเลือกตั้ง และงบประมาณ ซึ่งท่านจรุงวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ กกต.มีงบประมาณเพียงพอ ทางด้านการจำนวนประชากรและการแบ่งเขตเลือกตั้ง กกต.ก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยนะครับ ไทม์ไลน์ที่คุณอนุพงศ์เคยให้สัญญาไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว คือเราจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในเดือนกรกฎาคมปีนี้เป็นอย่างช้า แต่อย่างไรก็ดีครับ เมื่อมีสถานการณ์โควิดเข้ามา เราเข้าใจดีว่ารัฐบาลน่าจะมีความลำบากเล็กน้อยนะครับ ในการที่จะจัดการสถานการณ์โควิด แต่สิ่งที่คุณวิษณุอ้างเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้นะครับ และผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนไม่ควรจะนิ่งดูดาย ก็คืองบประมาณที่ถูกใช้ในการเลือกตั้ง จัดสรรไว้สำหรับการเลือกตั้งนั้น ถูกโยกไปใช้กับเรื่องโควิดแล้ว ต่อให้ในวันถัดมาท่านจะอ้างว่ามีงบประมาณเพียงพอก็ตาม สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่กรรมาธิการของเราจะต้องถามไปที่ผู้รับผิดชอบโดยตรงคือคุณประยุทธ์นะครับ เพราะไม่ว่าเราจะฟังคุณวิษณุ เราจะฟังคุณอนุพงศ์หรือแม้แต่ฟังคุณประวิตรนะครับ เราเจอว่ามีแต่ความสับสน และความสับสนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความไม่พร้อมในเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ความสับสนนี้น่าจะเกิดจากปัจจัยภายในของรัฐบาลเอง ทุกวันนี้นะครับ เราไม่เห็นคณะรัฐมนตรีที่จะหารือกันในเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเลย เพราะกฎหมายได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีขึ้นได้ตามความเห็นชอบนะครับ หรือความเหมาะสม ถ้าเป็นกฎหมายฉบับเดิมจะเขียนว่าเมื่อเป็นความเห็นชอบของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ แต่เมื่อมีการแก้ไขภายใต้รัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้ว ก็เขียนแก้ไขใหม่ว่าเป็นคณะรัฐมนตรี คำถามที่พวกเราต้องตั้งนะครับ คือถ้าเราไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆ เพราะเพียงแค่คณะรัฐมนตรีไม่เห็นชอบ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ งบประมาณของท้องถิ่นกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปีนะครับ ยังไม่รวมกับงบฟื้นฟูโควิดอีก สี่แสนล้านบาท จะถูกกระจายไปในหน่วยรับงบประมาณที่มีแต่ข้อผิดพลาด เรามีผู้บริหารท้องถิ่นมากมายที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน เรามีผู้บริหารท้องถิ่นมากมายที่ติดคดีอยู่ในปปช สตง เรามีผู้บริหารท้องถิ่นมากมายที่อยู่ในลักษณะของเกียร์ว่างมากกว่า หกถึงแปด ปี เราตั้งคำถามว่าถ้ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ และแบ่งแยกแตกก๊กแย่งชามข้าวกันแบบนี้ ประชาชนจะต้องสูญเสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งไปอย่างนั้นหรือ ในเมื่อการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ยึดโยงกับความเป็นอยู่ ยึดโยงกับนโยบาย ยึดโยงกับชีวิตของพี่น้องประชาชนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับของอบต.เทศบาลตำบล เทศบาลนคร แล้วก็ระดับของอบจ.และการเลื่อนเลือกตั้งแบบนี้เราเห็นลักษณะซ้ำๆแบบนี้แล้วไหมครับพี่น้องครับ ก็คือการเลือกตั้งใหญ่ที่ถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ และเราตั้งคำถามว่าจะมีการโกงเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่ เรื่องนี้เราคงไม่สามารถให้คำตอบได้โดยง่ายนะครับ แต่มีการเลื่อนเลือกตั้งแบบนี้เป็นไปได้หรือไม่ ว่า กลุ่มที่รักษาฐานอำนาจเดิมไม่สามารถเจรจาหรือหาตัวผู้สมัครลงได้ครบทุกอบท.ในประเทศนี้ เราเห็นเงื่อนงำเรื่องนี้ และเราเห็นว่าน่าจะมีการเอ่อเกี้ยเซียขนาดใหญ่ก็คือที่ลำปาง และสิ่งที่พวกเราตั้งคำถามต่อไปนะครับ คือทำไมนายกรัฐมนตรีลอยตัวอยู่เหนือความรับผิดชอบต่อเรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีของคุณวิษณุของคุณอนุพงศ์หรือแม้แต่ข้าราชการประจำทุกคนราวกับว่าโยนหินกันไปเรื่อยๆ โยนลูกบอลกันไปเรื่อยว่าใครจะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นบ่ายนี้นะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกคนจับตาดูการตอบคำถามของคุณประยุทธ์นะครับ ที่ทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเชิญมา หลายคนบอกท่านไม่มาหรอกครับนะผมก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะฮะ เพราะท่านก็ไม่ค่อยมากรรมาธิการใด จริงๆยังไม่เคยเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการคำตอบที่ชัดเจน เราเราไม่สามารถถามคณะรัฐมนตรีของท่านได้ครับ เพราะในสภาวะแบบนี้และท่านประกาศพระราชกำหนด สภาวะฉุกเฉิน ท่านรวบอำนาจไว้ที่ตัวของท่านผู้เดียว เพราะฉะนั้นต้องเป็นท่านผู้เดียวที่ตอบคำถามเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ